สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สำนักงานการนิคมอุตสาหกรรม ที่นี่ติดระบบไว้ สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ เป็น Yellow Boy ไอ เอ็น วี ที นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ก็ต้องมาไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้มันมีอาการเหมือน grid undervolt นะครับ เอ ซี สาเหตุเนื่องจากวันนี้การไฟฟ้ามาซ่อมบำรุงหม้อแปลง แล้วก็น่าจะเกิดจากการ ดับไฟ และอาจจะมี ไฟกระชากหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็หาสาเหตุไม่ชัดเจนเพราะมันขึ้นแค่ grid undervolt นะครับ ก็วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ตอนที่มาถึงเนี่ย main ตัวนี้มันทิปลงมานะครับ main ตัวนี้มันทิปลงมา ในตู้นี้เป็นตู้ safety ระบบนะครับ ท่อนล่างเป็น ดี ซี ท่อนบนเป็น เอ ซี ก็ทำการปิดระบบแล้วก็เปิดใหม่ครับ ตอนนี้เครื่องกำลังเช็ค เช็คสถานะอยู่ อ่า running แล้วครับ ลองมาดูกันเล่นๆหน่อย มีอะไรบ้าง monitor parameter นะครับ วันนี้เลยผลิตได้น้อยนะครับ ยี่สิบหก กิโลเท่านั้นเอง อ่า เอ๊ะมีแดดไหมนี่ แดดมีนะครับ แต่ไม่แรงแล้วนะครับ ตอนนี้บ่ายสามแล้ว ออกมา แปด กิโล นะครับ พีควันนี้ได้ สิบสอง กิโล ก็ถือโอเคนะครับ อ่า ยู วี ดับเบิลยู สองร้อยสามสิบหก โวลต์ ไม่ under volt แล้วนะครับ ไม่ under volt แล้ว กระแสออก สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ก็ถือว่าโอเคนะครับ ความถี่ได้ ก่อนหน้าที่ผมมอนิเตอร์ทางมือถือมันขึ้นว่า under frequency นะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าได้แล้วนะครับ พี วี หนึ่ง สามร้อยสิบแปด พี วี สอง สามร้อยยี่สิบหก สามร้อยสามสิบ นะครับ กระแสค่อนข้างแรงนะครับ ผ่าน เอ็ม พี พี ที ออกมา สิบสอง สิบสาม แอมป์ นะครับ มีกระแส leak แค่ ห้า จุดแปด นิดหน่อยนะครับ เครื่องยังไม่ร้อนนะครับ สี่สิบ องศา C เพราะว่า เพิ่งเริ่มรันเครื่อง อ่า ตัวเลขนี้ครับสำคัญ อ่า ติดเมื่อเดือนพฤษภา สิ้นเดือนพฤษภาครับ ไม่นับมันนับมิถุนาเลยแล้วกัน ไปได้ หกพัน กิโลวัตต์แล้วนะครับ หกพัน กิโลวัตต์ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมง นี่นะครับ วันนี้ สิบสามนาฬิกานะครับ power on ตั้งแต่ หกโมงหกนาทีแล้วนะครับ โอ้ แดดแรงจริง นะครับ อลองดูหน้าจอหลักปกติทีหนึ่งนะครับ อ่านะฮะ ขึ้นสถานะ running แล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เรียบร้อยดี พอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ก็เลยขับรถมาดูเองนะครับ บริการถึงใจครับ The Planet Power พบกันตอนต่อไปสวัสดีครับ